สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับแดงเมืองฉอดอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับฝาสูบ ไอ้เจ้าเวฟร้อยนะครับ มาพูดเกี่ยวกับการไล่เบาฝาสูบนะครับ ส่วนเรื่องอัตราส่วนนี้ตรงเบ้าฝานี้ผมจะยังไม่พูดถึงนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกก็ วาล์วไอดีไอเสียนะครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าเขากลึงไล่เบาครับ ตรงช่วง กล้อง ช่วงนี้ครับ เขาจะกลึงไล่เบานะครับ ทั้งสองครับ กลึงไล่เบาก็มีผลครับ ในขณะที่วาล์วขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ไอดีเปิดไอเสียปิด ไอเสียเปิดไอดีปิดอย่างนี้นะครับ ไล่เบาตรงนี้มีผลนะครับ มีผลต่อความเร็วนะครับเพื่อนๆนี่อย่างแรกนะครับ แล้วก็ กระเดื่องวาล์ว ไอดีไอเสียนะครับ ก็ผมจะไล่เบาตรงนี้นะครับ เจียออกเล็กน้อยครับ ผมจะไม่เจียออกมากครับ เจียออกเล็กน้อยครับ พอประมาณครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าผมเจียออก นี่ครับ เจียออกนะครับ ผมมีความคิดที่ว่าอะไรก็ช่างที่มันหมุนนะ ถ้ามันมีน้ำหนักที่เบา ผมคิดว่าการหมุนมันจะคล่องขึ้นครับ ก็ผมก็เลยเจียออกนะครับ ตรง กระเดื่องวาล์วไอดีไอเสียนะครับ อย่างที่สองและ ส่วน เรื่องแคมนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านในนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดู ผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดขัด ขัดด้านในก่อนที่ผมจะอัดลูกปืนแคมเข้าไปนะครับ เพื่อให้ให้ลูกปืนมันลื่นๆนะครับ แต่ว่าผมจะขัดออกไม่เยอะครับ ขัดพอให้ลื่นๆเท่านั้นครับ ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดเบอร์พันพันห้านะครับ ผมขัด ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ เวลาเอาลูกปืนออกมันก็จะเป็น แบบนี้ใช่ไหมครับ เป็นแกนด้านใน เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้เพื่อนๆดูดีกว่า อันนี้คือแคมแต่งนะเพื่อนๆที่ยังที่ยังไม่ได้อัดลูกปืนนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดขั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 ดครับเบอร์พันหรือพันห้าขัด ตรงนี้ก็เหมือนกันนะขัดขัดขัดให้มันลื่นเลยครับ และทีนี้ผมก็จะอัดลูกปืนเข้าไป แต่อย่าขัดมากจนกระทั่งใส่ลูกปืนแล้วมัน มันหลวมไปเลยก็ไม่โอเคนะครับ พอให้มันลื่นๆนะครับ นี่ครับ นี่หลังจากอัดอัดลูกปืนแคมเข้าไปแล้ว ก็ ผมเทสแล้วลื่นนะครับเพื่อนๆโอเคครับลื่นครับ ถ้าลื่นมันก็มีผลต่อความเร็วครับ อ่ะอันนี้จุดนี้ผ่านไป ต่อไปครับ ก็ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่า รีเทนเนอร์ผมจะเจียออกนะครับ เจียออกเพื่อไล่เบานะครับ ไล่เบาตรงไหนครับคือจังหวะที่เวลา เราใส่สปริงเข้าไปอย่างนี้ รีเทนเนอร์จะอยู่ลักษณะนี้แล้วก็มีเล็บวาล์ว ถ้ารีเทนเนอร์มันมีความเบานะครับ การขึ้นลงมันก็จะคล่องเลยนะครับ อะไรก็ช่างครับที่มีที่ที่ทำงานด้วยความเร็วแล้วมีความเบานะครับมันจะคล่องนะครับ มีผลต่อความเร็วนะครับเพื่อนๆรีเทนเนอร์ตัวนี้ผมเจียออกทั้งไอดีไอเสียนะครับ ก็วิธีเจียก็อ่ะเดี๋ยวนะครับเพื่อนๆ สักครู่นะครับเพื่อนๆ ปึ๊บ นี่ครับ เวลาผมเจียก็จะทำแบบนี้นะครับครับ ครับผมก็ใช้ลูกหมูเจียเจียเจียนะครับ จนมาถึงเล็บวาล์วตรงนี้ครับก็ให้หยุดครับ ครับก็ประมาณครึ่งมิลนะครับคิดเอาครับ ตัวนี้นะครับ รีเทนเนอร์นะครับเจียออกครับก็มีผลต่อความเร็วนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ เฟืองนะครับเพื่อนๆนี่ครับเดิมๆมันจะไม่มีรูสี่รูนี่นะครับมันจะมามาเฉพาะแค่นี้ครับ แต่ที่ผมผมเจาะก็คือว่าอ่า เฟืองโซ่ราวลิ้นเวลาทำงานมันจะหมุนแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนๆ ผมก็เลยเจาะครับเจาะไล่เบาครับก็ใช้สว่านนี่แหละครับเจาะ เจาะไล่เบาเพื่อให้มันมีความเบาครับเมื่อมันมีความเบามันก็หมุนด้วยความคล่องครับ มีผลต่อความเร็วนะครับเล็กๆน้อยๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า แกน แกนวาล์วไอดีเสียนี่นะครับผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์หนึ่งพันนะครับชุบกับน้ำมันครับ มันเบนซินน้ำมันแก๊สเก้าห้าก็ได้แล้วก็ขัดขัดขัดครับโดยการอย่างเงี้ย ก็หมุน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 ครับ หมุนให้มันเท่าๆกันครับขัดให้มันอยู่ในระดับหนึ่งให้มันลื่นๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับว่ามันลื่นขนาดไหน เอาใส่ไว้ในนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับไอเสียเนี่ยอ่า โทษนะเพื่อนๆหาเติมละใส่ผิด อ่านี่ครับ ไอเสีย ปึ๊บ ไอ ดี ไอ ดี ก็ขัดเหมือนกันครับ ขัดขัดพอประมาณนะเพื่อนๆไม่ใช่ขัดจนแบบโอ้เนื้อมันออกไปมากงั้นไม่ได้นะครับกวนไหลนะครับเพื่อนๆ ขัดพอประมาณครับใช้กระดาษทรายเบอร์ผมใช้นี่เบอร์พันพันสองพันห้าครับอยู่ราวๆนี่ครับ ขัดให้มันพอแต่มันลื่นๆก็พอครับอย่าเยอะอย่าเยอะมากครับ แล้วอย่าให้แกนแกนเป็นรอยนะครับ เป็นเส้นๆไม่เอานะครับก็ขัดหมุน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 ขัดครับ อย่าขัดแบบอ่า โทษนะเพื่อนๆผมกลัวเพื่อนๆไม่เข้าใจ อ่าชุบน้ำมันเบนซินหรือว่าแก๊สเก้าห้าก็ได้ครับน้ำมันเก้าห้านะ หมุนอย่างนี้นะครับหมุนหมุนไปอย่าเอาอย่างนี้นะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็ สักครู่นั้นเพื่อน นี่ครับก็ใส่เข้าไป เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วก็อ่ายกขึ้นแล้วลองขยับซ้ายขวาครับ อ่า มันต้องไม่โยกหรือโยกก็นิดเดียวครับแต่ถ้าโยกแบบ ก็แก๊กก็แก๊กนี่ถือว่าไม่ผ่านนะครับหลอดวาล์วเสียแล้วนะครับต้องไปตีหลอดวาล์วใหม่ อันนี้โอเคนะครับเพื่อนๆดูวาล์วให้ดีนะครับเห็นไหมครับ อ่า มันลงเองนะครับ นี่ครับ นี่ครับความคล่องตัวของมัน มันต้องแบบ มันต้องไม่ค้างนะครับลงเองครับนี่คือความคล่องตัวของมันนะครับ ลื่นพอประมาณครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่วาล์วไอดี ต้องคล่องแบบนี้ไม่ใช่ เอา เอามือเนี่ย นี่ครับตูดมันจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับไม่ใช่เอามือกดไปแล้วค้างอยู่อย่างนี้มันถือว่ามันมันฟิตเกินไปนะครับถ้ากดไปแล้วค้างอยู่อย่างนี้ถือว่าไม่โอเคนะครับ อ่าสำหรับรถ modify นะครับ นี่คือความคิดเห็นของผมนะครับคนอื่นอาจจะคิดไปอีกแบบหนึ่งนะครับอ่าเห็นไหมครับ คล่องครับทีนี้มาดูวาล์วไอเสีย ครับ ดูวาล์วไอเสียนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นลงครับไม่มีค้างครับนี่ครับนี่คือความลื่นนะครับ เมื่อมีความลื่นการทำงานก็จะคล่องครับเมื่อคล่องก็ทำให้เกิดความเร็วนะครับ อันนี้ความคิดเห็นของผมนะครับ ครับเพื่อนๆก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่าผมก็มาบอกเพื่อนๆนะครับอะไรที่ผมรู้ผมก็จะมาบอกเพื่อนๆนะครับ ผมไม่ได้เก่งนะครับอะไรที่รู้ก็แบ่งปันกันนะครับเพื่อนๆยังไงก็เพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องช่างแดงเมืองฉอดด้วยนะครับฝากกดไลค์กดอ่า กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องช่างแดงเมืองฉอดด้วยนะครับ ถ้าใครอยากดูสินค้าก็เข้าไปในช่องช่างเพจช่างแดงเมืองฉอดนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ